จัดที่อิตาลีนะครับกระแสตอบรับเป็นไปด้วยดีมากๆเลยนะ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็มีการแข่งขันมวยไทยรุ่นเยาวชนด้วยปิดฉากไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันที่อิตาลีที่เมืองเวโรนาสำหรับ Amazing มวยไทย World Festival สองพันยี่สิบห้า วาระฉลองความสัมพันธ์ไทยอิตาลี หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ปี รวมคนรักมวยไทยจากทั่วทุกมุมโลก เจ็ดสิบสอง ประเทศ นักกีฬาประมาณ หนึ่งพัน คนนะ
ค่ะ
นะครับสุดยอดเลย
อืม ก็มี แปด เยาวชนไทยนะคะที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ
ครับ นี่
ก็จะมีรุ่น ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยไทยแลนด์ค่ะ จากการแข่งขันชกมวยไทยสมัครเล่นก็คว้ามาได้
อ่า
สอง เหรียญทอง
ใช่เวลาสมัครเล่นจะใส่ head guard ใส่สนับแข้งสนับศอก
ค่ะ
และมีเกราะด้วย
ค่ะ
คล้ายๆเทควันโด
อืม นะคะ ได้มา สอง เหรียญทองนะคะ จากตะวันฉายสอศิริรักษ์นะคะ อายุ สิบเจ็ด ปี มีเพชรมรกตศิษย์สองพี่น้องนะคะ อายุ สิบห้า ปี แล้วก็อีก สอง เหรียญเงินจากเอกพยัคฆ์ทอตอพับพลานารายณ์นะคะ อายุ สิบห้า ปี แล้วก็เจริญลาภสอทะแก้วพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้มาอีก สาม เหรียญทองด้วยก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ ก็งานนี้ Amazing มวยไทย Festival นอกจากการแข่งขันชกมวยแล้วก็ยังมีการอบรมพุทธศิลป์มวยไทย สาธิตมวยโบราณ เปิดอบรมคลินิกมวยไทยนะครับ ก็เรียกว่ากิจกรรมเยอะแยะนะครับ
ค่ะ
มีการแสดงวัฒนธรรมไทยด้วย
อืม
นิทรรศการผ้าไหมไทย บริการนวดแผนไทย แล้วก็การออกร้านอาหารไทย ครบวงจรเลยนะ
น่า ที่อิตาลีนะคะ
เอามวยไทยนำร่องไปก่อน
ถูกต้องอ่า
นะ
เหล่านี้ก็คือ ซอฟต์พาวเวอร์ อย่างแท้จริงนะคะ
อืม ครับ